เห็นเฮือนสมวะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มาเล่นเฮือน
ใส่รถใส่สนาม
เออ อันละเป่าสองเทื่อนี่แหละได้เนาะ เมื่อคืนนี่ก็มื้อนี้ตอนเช้าเนาะ กะว่าจักมื้อสิแล้ว
กราบสบายดีพี่น้อง
กะว่าจักมื้อสิแล้วนะ
สามสี่
สิเซาหั่นนะ สิไคแน่นะ
ว่าพังเบิ่งมื้อแลงเอา
พังเบิ่งมื้อแลงนี่แหละ
สวัสดีพี่น้อง
มื้อแลง มื้ออื่น มื้ออื่นน่ะถือว่าเบาหลายเติบแล้ว อีแม่เอ้ย
แต่เมื่อคืนนี่ก็เจ็บบ่ยาย หรือว่าแนวใด
ถือว่าเบาหลายเติบ เจ้าก็สิได้อยู่ได้นอน เจ้าสิไปทางใดเจ้าก็ไปแล้วบาดนี้ เออ เจ้าก็สิเบาเบิดในกระตุ้นกระโตเจ้าบาดนี้
เออ มันรักมันหลวงเด้อ
โดย โดย มันก็สิเซาย้อนเซาหยั่งอีกบาดนี้
เออ อีกสามสี่เทื่อเนาะ
โดย บ่ตีแล้วอีแม่เอ้ย มันเบิดทุกแนวแหละอีแม่ คันได้เป็นแหละ
แต่เจ้ากะเป่าแบบนี้เคยเห็นอยู่บ่แบบนี้นะ
เคยเป็นอยู่
เออ บางคนมันก็เป็นไข้ขึ้นเป็นผี เป็นผีน่ะมันนั่น คันนั่นมันเป็นใส่หูใส่หยัง มันสิชอบเป็นผีปลาข่อเด้อน่ะ มันสิชอบเป็นผีปลาข่อ คันว่าว่าโทษนำพ่อนำแม่นำเอื้อยนำน้อง คันว่ามันสิเป็นใส่โปรตีนนี่ มันนั่นสิเป็นหมากไม้
โปรตีนโปรมือ
เออ โปรตีนโปรมือนี่ หมากไม้เนี่ย แนวอื่นน่ะบ่เป็นใส่ เป็นใส่แต่โปรมือ โปรตีนนี่แหละ หมากไม้น่ะ คันวัดนั่นเด้อ เฮาสิบอก นี่ อยู่ในนี่ มันเป็นในนี่ นี่ วัดนั่น บ่อนอื่นก็บ่เป็น นี่ เป็นใส่นี้ เป็นใส่นี้ คันวัดนะ คันเป็นปวกนะ แล้วแต่มันสิกินอันนั้นนะ แล้วแต่เพิ่นสิมักกินเลยได้เพิ่นนั่นนะ ทั้งหน้า ทั้งตา ทั้งมือ ทั้งตีน เว้าขออนุญาตนำกินนวดแนะนำเขานั่งนู้นนะ ร้านตะเรือน่ะ แถวหน้า แถวตา แถวกระตุ้นกระโตมานี่ เบิดกระโตเลยว่าซั่นซะ เอาไปเอามาจนฮอดพี
เราเป่ามาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย เป่าเบิดทุกอย่างนะ ที่ว่าเป็นผีเป็นนองเป็นหยัง
ถ้าเป็นปวกเฮาก็เป็นคือกัน น้อง
เป็นหมากไม้ตุ่มดอกตุ่มเดียว เป็นไปซังนะ เราเป่ามาหลายแล้ว แล้วก็เซามาหลายแล้วเนาะ
เซาแต่คราวเดียว
แต่ว่ายายนี่สิเซาอยู่บ่เจ้าอะ
จังว่านั่นแหละ
คันเจ้า
หากสิเซาติ คันว่าได้มาหาข่อยนั่น บ่อยากพลาดแหละ
สาธุแหละ
เออ
บ่ก็ไปหลายที่หลายบ่อนแล้วก็อยากลองหลายบ่อนหั่นแหละเนาะ
เออ คันว่าอันปึ๊บเขามาหาข่อยนะ เขาว่าลอดมือข่อยไปนั่นถือว่าอยากยากหลายเติบแหละไป
ก็สุดความสามารถแล้วเจ้าก็ให้ไข้ให้เซาได้ บ่ได้ลืม
ถือว่าได้ลอดมือลูกไปนั่นถือว่ายากหลายเติบแหละ
ลูกแม่เขาก็เป็นหมอ
คุณก็บ่ลืม
เออ
คันเซา
ให้ดีให้เซาดิ
โดย โดย
บ้านนี่ล่ะ
ทางแวะขายบักโม่น่ะเด้ บ้านดง
บ้านดงกุงดงขวางนี่ล่ะ จักแล้วว่ะ
บ้านดงขวางนะบ่
เออ
ที่ว่าญาคู่จอย ญาคู่หยังก็ไปอยู่ตะกี้
ครูบาปอง
บ้าน
ครูบาปอง น้องชายหล่าในเฮือนนี่
เออ ไปอยู่
น้องชายผู้นี้แหละ เออ น้องชายหล่านี่แหละ
ไปอยู่ไสนี่
พุ่นอยู่หน้าบ่าปทุมราชพุ้น อยู่อันหน้าบ่าหนองสิมพุ้น
เพิ่นบวชอยู่พุ่นบ่
เออ บ้านเกิด บ้านบวชเพิ่นอยู่พุ่น
เพิ่นก็ไปอยู่ฝั่งไทยเนาะ โอ้
ฝั่งไทยออกมาบ่ได้ มันโควิด แต่อีแม่ตายน่ะ ตะกี้เพิ่นบ่มีโควิดหั้นนะเอื้อย ผัวเฮาเสียบาดนี้ เฮาน่ะไปโทรบอก ไปโทรบอกได้แม่เฒ่าแอ เฮาว่าน้าบ่าวเอ้ย บ่าวพานน่ะเสียเลยเด้อ แล้วก็ว่าเสียก็น้าบ่าวเมือบ่ได้ เรามันยากโควิด เราว่า ก็ซุมอ้ายเอ้น้องเขาเจ้ามาบาดนี้ แล้วคือที่เฮือนเจ้านั่นก็ป้าให้อีแม่อยู่ บัดเฮาขึ้นมาอยู่พี้
เจ้าอยู่เฮือนหลังนี่บ่
เฮือนตัวลุ่มน่ะก็เฮือนหลานสาวนี่นี่
เฮือนจริงๆ
เออ
นี่
เออ โดย
เฮือนข้อย
เฮือนหลานสาว แล้วเขาอันเอาเงินค่าดองสร้างเลย ข้อยนี่แหละมอบให้เฒ่าให้แก่ ให้ละบ่าวสาวหล้า แล้วให้เพิ่นสร้างเฮือนให้
เออ ช่องยูทูบสาวกองแพงหั้นเด้ มาซอยเหลือ
แล้วก็ให้เพิ่นสร้างเฮือนให้นำ
สาวกองแพงหั้นแหละมาซอยเหลือจึงได้อยู่ ตะกี้ไปแบบพา
และการ
ก็บ่มีเลยหั้นนะเอื้อย
พาเฮือน
ฝนตกเปียก
ซุมพวกอันนี้ได้
มันเปียก
ซุมพวกอันยูทูบ
ยายเซาก็ดีแล้วเนาะ ไปหลายบ่อนหลายที่แล้วเนาะ ก็อยากให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาหั้นแหล้ว เอฟซีหลายๆ ท่านเพิ่นก็ว่าเป็นต่อมน้ำเหลือง ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง คันว่าเพิ่นเป่าดีเซานี่ก็เนาะ ก็คือสิดีหั้นนะ ไปหลายบ่อนหลายที่แล้วเนาะ มันเป็นอะไรก็ยายอาการน่ะ เป่าเมื่อน่ะ มันเป็นอะไรอาการนั่น
เจ็บแล้วคืนนี้
ก็แล้วบอกว่าสิเจ็บ
พวกแนวเฮาอันเป่ามื้อแรกมันสิตื่นได้นะ เออ แม่นหยังก็ตามนะ ถือแต่ว่าประเภทนี้
เจ็บบ่
มันเจ็บแหละ คันแม่นปวกกะมันนั่น คัน ตื่นมันก็คันแล้วบาดนี่ นอน เฮาอัน เฮานอนได้ตื่นหนึ่ง เฮานอนได้ตื่นหนึ่งแล้วก็บาดนี้เกาแล้วบาดนี่ ปวดเฮแล้วบาดมันคัน
อันนี้ก็เจ็บเมื่อคืนนี่บ่ได้เป่าหมากหยังใส่บ่
พี้แหละ ข่อยเป่าให้แล้วก็เซา เออ
จ้าเป่า วันเฮและความเจ็บของเรา เราบ่ได้นอน เรามานอนหว่างแจ้ง
มาอีก มื้อแลงก็มาอีกเนาะ
แม่น ตอนแลงก็มาอีก จักคาบเป่านี่
สามพุ้นแหละ
สามคาบ
สามคาบก็ฮู้จักบ่
โดย
แต่ว่ามาแต่ละคาบมันก็บ่ปานใดนะ
ถือว่าคาบแลงแล้วก็
ก็ฮู้จัก
เออ แบบว่ามันสิฮู้จักหั้นนะ บัดเฮานอนเฮาหยังไปก็มันสิบ่เจ็บบ่ปวดนะแม่
เอาหลานมานอนขึ้นได้
โดย โดย บ่ มันบ่คือเป่าตำอิดได้นะ
พังพัดว่าแล้วจะมานอน
เป่าตำอิดนะมันนั่นเจ็บ
เจ้าสิเมือนอนบ่ เจ้าสิเมือนอนนำ
โอ้ย
แล้วบ่อยากเมือ สิมาทำหน่อย
มีบ่หลานแล้วนะ
เออ มามันก็บ่เห็น มันก็เล่นหาแล้ว
คิดฮอดหลานนี่แหละ
ลูกเจ้าบ่นี่ ลูกเจ้าผู้เดียวนี่
สอง
ผู้หนึ่งผู้ชายบางใดนี่นะบ่
แม่นเอื้อย
มาส่องบ่เห็นลุงแล้วก็นำหาแหละ คันเห็นแล้วก็บ่ไปกวนดอก
ก็ของแม่เรามา
เฉยอยู่
แม่เรา แต่ตอนนี้ตอนนั้นมันเลยอีลุงพายละฮ้ายมัน ฮ้ายมัน มันเป็นหยังมันคือเกิดมาสองมาสาม แค่จับไปตีหัวกกเช้าแล้วให้มันแล้ว ปุ๊บก็ออกมาพวกหมอดูหมอเดาปุ๊บ แล้วว่ายังจะว่าพวกเราพวกเราก็บ่แม่นแม่นี่เราว่า เราหาไห้ ไปหาปวงหาผู้ป้าปองผู้
คนเก่ามาเกิดเนาะ
เป็นอะไรก็บ่ให้ฮ้าย ไปเด็ดขาด ตีก็บ่ให้ลงมือนะคนนี้นะ ตีก็ตีบ่ได้
แม่เขาได้มาเกิด
กูจะอย่าปากไปแล้วนะมึงนะ แต่เฮาจะสิประกล้าศว่า โอ้ย อยู่พาหลานแต่ละคนกูเลี้ยงจังไง มึงหัวคือมากล้า
อันนี้ก็ลองเบิ่ง
ฮะ
เบิ่งอีกมื้อแลงเนาะ
โดย
แล้วก็ไปนอนเบิ่งว่าเป็นอะไร ตื่นเช้ามามื้ออื่น
อาการของเพิ่น
สิเบากว่าเก่าบ่หรือแนวใด
ตอบนะ
แม่นแม่นแม่น
เป็นแนวใดแนวใดนะ
มื้อแลงมาอีก
มื้อแลงแล้วมื้ออื่นมาอีกบ่
มาแหละ
มาอีกนั่นแหละ
เออ
มาจนมันนั่นเซาพุ้นแหละ เออ หน้า
พังว่าจะคอยสิว่าเด้อ
วันสอง
โดย
บัดสิเซามาเซานำผ้าขี้เมียงบ่ลาวอะ ก็สาธุแล้ว ขอให้ส่วงให้เซา
เอ้ย ลุงพานกับเพิ่นบ่ทันได้ไปก็อู้จ้าเลย
ป้าเฮาก็เมือ
มีอยู่พ่อ
พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็เป่าแล้วเรียบร้อยเนาะ หากะเป่าสองเทื่อพี่น้องเอ้ย อันนี้หมอใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเป่าอัน เห็นว่าเพิ่นแนวนี้เพิ่นก็เป่าเซาหลายคนแล้ว แล้วก็เลยมาลองเบิ่ง ไผก็ว่าดี ไผก็ว่าเซา ก็เลยมาลองเบิ่งเนาะ เฮือนซานเพิ่นก็บ่ได้ร่ำได้หรูดอก บ่ได้ฮั่งได้มีดอก พออยู่พอกิน
เฮ็ดนี่เราก็ตีแบบนี้ บ่แล้วแล้วการ
เดี๋ยวมื้ออื่นสิฮู้คำตอบพี่น้องเอ้ยว่าไข้แน่บ่หรือแนวใดเนาะ หากะสองรอบพี่น้องเอ้ย หากะเป่าสองเถื่อเนาะ แต่ว่าเป่ามาหลายหมอแล้ว สามสี่หมอแล้วเป่านะ
แล้วเลย ให้เงินข่อย 100 เดียว
พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้อง สบายดี
อาจารย์ข่อย